เข็มตีสิบงานเข้าพูดเรื่องพีเคแต่โดนโยงหนุ่มกรรชัยรถมินิล่าสุดชี้แจงความจริงคืออะไร อยู่ๆเข็มตีสิบก็กลายเป็นประเด็นจนต้องออกมาอธิบายเรื่องข่าวรถมินิอีกครั้ง หลังจากที่เธอพูดถึงข่าวร้อนแรงระหว่างดีเจพีเคและโจลี่เหงียนทางช่อง TikTok ป้าข้างบ้านทำนองว่าในชีวิตเคยเจอปัญหาแบบนี้มาแล้ว อยากบอกว่าอย่าไปพูดเยอะ พีเคไม่เหมาะกับการที่จะแสดงความจริงใจแบบอธิบายเยอะๆมันไม่ได้ แนะนำให้นิ่งๆจะดีกว่า อย่าพูดหรือให้ข่าวเยอะ เพราะไม่ใช่หน้าที่ของสุภาพบุรุษที่จะต้องไปแก้ตัวจากคลิปดังกล่าวก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ถึงเธอว่าไม่ควรออกมาวิจารณ์เรื่องนี้ เพราะเรื่องจะเข้าตัว เอาพี่หนุ่มกรรชัยไปโหนอีก คุณเข็มอย่าไปวิจารณ์ เพราะคนที่อยู่ในยุคเดียวกันเขายังจำเรื่องของคุณได้ไม่ลืม เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดค่ะเข็มตีสิบได้อธิบายผ่านคลิปตอบกลับคอมเมนต์ดังกล่าว และพูดถึงเรื่องข่าวรถมินิในตำนานอีกครั้ง ว่าเป็นมายังไง
ขอพูดถึงเรื่องนี้หน่อยค่ะ มันจะมีคลิปหนึ่งนะคะที่เข็มเอ่ออ่านข่าวแล้วก็พูดถึงคุณพีเคกับคุณโยเกิร์ต แล้วก็มีคอมเมนต์แบบนี้ค่ะใช่เข็มตีสิบหรือเปล่าถ้าใช่นี่ไม่ควรออกมาวิจารณ์นะเรื่องจะเข้าตัวเอาพี่หนุ่มไปโหนอีกอ่ะ อันเนี้ยบอกก่อนเลยนะคะว่าจิตตุงแป่งมากค่ะ เข็มไม่ได้พูดอะไรถึงพี่หนุ่มเลย แล้วก็ไม่ได้มีอะไรพาดพิงถึงพี่หนุ่มเลยค่ะ เข็มไม่ได้รู้จักพี่หนุ่มคนเดียวในชีวิตนะคะ เข็มมีแฟนคนอื่น ที่เข็มคบกันมายาวนานก็มีค่ะไม่ได้มีผู้ชายเข้ามาในชีวิตคนเดียว นะคะ คนที่สองค่ะคุณเข็มอย่าไปวิจารณ์คนที่อยู่ในยุคเดียวกันเขายังอ๋ออย่าไปวิจารณ์เลยคนที่อยู่ในยุคเดียวกันอ่ะยังจำเรื่อง ตำนานของคุณได้ไม่ลืมตำนานอะไรเหรอคะ รถที่เข็มเอามาแปะเนี่ยเป็นรถมินิไฟฟ้าเข็มใช้อยู่ปัจจุบันค่ะ แล้วก็จะมี คนคอมเมนต์นะในแพลตฟอร์มอื่นว่าทำไมกล้าใช้มินิทำไมเข็มถึงต้องไม่กล้าเข็มไม่เข้าใจอ่ะ แล้วเข็มกับพี่หนุ่มอ่ะ เป็นเพื่อนกันแล้วค่ะ ผ่านการขอโทษกันนานแล้วค่ะ ล่าสุดเนี่ยที่เข็มคุยกับพี่หนุ่มเนี่ยคือมกราคมปีนี้เพราะว่าเชิญมาออกรายการป้าข้างบ้านค่ะ แล้วพี่หนุ่ม ไม่ว่างตอนพี่หนุ่มว่างเข็มก็ไปต่างประเทศสลับไปสลับกันมาสุดท้ายยังไม่ได้คุยกัน คิวยังไม่ได้แล้วเข็มก็ ย้ายสตูดิโอย้ายอะไรก็เลยอาคากันไว้ก่อนแต่ว่า ใจจริงๆอ่ะ อยาก จะให้เขาพูดเองแต่เข็มพูดก่อนนิดนึงละกันว่า เข็มแค่สงสัยว่าตอนที่เกิดเรื่องตอนนั้นน่ะอยากให้เขาพูดว่าเออทำไมเขาไม่ออกมาพูดเลยล่ะว่าขายรถต่อให้เข็ม แล้วเข็มก็จ่ายเงินไปแล้วส่วนหนึ่งมันจะได้จบไงแต่ตอนนั้นน่ะมันเหมือนกับ นักข่าวก็สนุกสนานเมามันอย่าลืมนะคะว่ายุคนั้นน่ะปีสองพันประมาณสองพันแปด สองพันเก้าอ่ะไม่แน่ใจอ่ะแต่ปีนี้สองพันยี่สิบสี่แล้วอ่ะลองลบดูสิ เกือบยี่สิบปีนะ แล้วมันยังไม่มีสมาร์ทโฟนเข็มไม่สามารถออกมาอธิบายอะไรได้แบบนี้ แล้วเรื่องก็จบไปนักข่าวไม่ได้ให้ความสนใจอีกต่อไปแต่พี่หนุ่มเขาออกมาพูดว่า ตอนนั้นน่ะเขาขายรถให้เข็มก็ไม่มีคนสนใจหรือว่าตอนนั้นเป็นการเข้าใจผิด หรือว่าตอนที่เขามาจีบเข็ม เขาได้เลิกกับคุณเมย์ไปแล้วช่วงหนึ่งก็มีข่าวลงไทยรัฐนะคะแต่ก็ไม่มีคนสนใจเพราะว่านักข่าวเนี่ยต้องการความแซ่บ เข็มก็ไม่มีโอกาสพูด ตอนนั้นยอมรับจริงๆค่ะว่ารู้สึกแบบตกใจรู้สึกแบบ งงงแต่สุดท้ายแล้วก็เออเรื่องมันก็คงเงียบไปแต่คนแบบเนี้ย ก็จะมีมาเรื่อยๆแล้วเข็มจะบอกก่อนนะว่าเสพข่าวสมัยก่อนอะ รู้แค่ห้าเปอร์เซ็นต์เองมั้ง เรื่องจริงๆอะ มันมากกว่านั้น บางคนก็นั่งงงอยู่กับบ้านบางคนก็แบบเอ๊ะฉันอยู่เฉยๆจริงๆเข็มอยู่เฉยๆแบบอืมเรื่องไปกันใหญ่ ถามว่าช็อกไหมช็อกเพราะว่า คนมาดักเต็มบ้านนักข่าวมาเต็มก็โดนด่าโดน คืองงว่าแบบแล้วสุดท้ายก็จะมีคนเรียกว่าเมียน้อยเดี๋ยวนะ ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ แล้วก็รถเนี่ยเข็ม ซื้อต่อมา แหมจริงๆก็อยากให้พี่หนุ่มเขาพูดเองอะเนาะแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเข็มเอาตัวเข้ามาได้เมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเข็มจะให้เขาพูดเอง แล้วรถเนี่ยเข็มก็ยังไม่ได้ทะเบียน เพราะว่ามันคาราคาซังอยู่แล้วชื่อเจ้าของรถก็เป็นชื่อใครก็ไม่รู้เข็มไม่รู้จักตอนนั้น แล้วเข็มก็ไม่รู้ว่าชื่อเนี่ยมันมีชื่อในวงการนอกวงการชื่อที่เปลี่ยนมาแล้วชื่อเข็มไม่รู้ชื่อก็ไม่ใช่นามสกุลก็ไม่คุ้นค่ะเข็มก็เลย เชื่อร้อยเปอร์เซนต์ว่ารถเนี่ยเป็นของญาติ ของพี่หนุ่มที่เป็นเจ้าของรถเนี่ยชื่อเป็นของญาติเขาแล้วญาติเขาไปต่างประเทศเข็มก็เลยไม่สามารถที่จะติดต่อได้พอเข็มไม่ได้สมุดไม่ได้เล่มทะเบียนมาเข็มก็ไม่โอนเงินที่เหลือไป เรื่องเนี้ยถ้าอยู่ในยุคนั้นจริงๆนะต้อง ต้องฟังที่คุณหนุ่มไปออกรายการของพี่สรยุทธ์ค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นรายการตอนกลางคืนพี่หนุ่มเขาพูดหมดแล้ว ว่าทำไมมันถึงเกิดเรื่องนี้ขึ้นแต่ไม่มีคนสนใจทุกคนก็ยัง จำแต่อะไรแบบเนี้ย ไม่ได้โกรธเลยนะคะแต่จะบอกว่ามันน่าเบื่อ จริงแล้วก็ตั้งใจว่าจะไม่บล็อกนะ แต่ จะบอกว่าความคิดแบบเนี้ยสมัยเนี้ย มันบ้งอ่ะมันเชยแล้วอย่าทำเลยอย่าทำกับใครเลยจริงๆขอบคุณนะคะสำหรับคนที่ฟัง
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ